วันนี้หญิงแป๋วจะพาทุกคนไปดูพรบก็คือเป็นประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับนั่นเองนะคะ ต้องทำพรบก่อนถึงจะสามารถไปต่อภาษีรถได้นะคะ ที่เป็นป้ายวงกลมนะคะ แล้วบอกเลยว่าถ้าไม่ทำนะคะ ถือว่าผิดกฎหมายด้วยนะคะ พรบจะคุ้มครองกับผู้ประสบภัยจากรถโดยไม่สนว่าจะใครเป็นฝ่ายผิดใครจะเป็นฝ่ายถูกนะคะ ก็คือเน้นว่าเราไปละเมิดคนอื่นเนาะทีนี้ค่ะพรบนะคะ อันนี้ตัวเคสนี้เนาะขอกล่าวในถึงว่าเคสที่ทั้งคู่เป็นรถชนรถ แล้วก็มีพรบทั้งคู่นะคะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยไม่ดูว่าผิดหรือถูกเข้าโรงพยาบาลได้เลยนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะรักษาเบื้องต้นได้ วงเงินไม่เกิน 30,000 บาทนะคะ เบื้องต้นนะคะ จ่ายตามจริง ส่วนที่2เป็นเรื่องของค่าปลงศพหรือว่าค่าสูญเสียอวัยวะ ก็คือไม่เกิน 35,000 บาท นี่คือจ่ายตามจริงเช่นกันค่ะ อันนี้ก็คือเป็นความคุ้มครองเบื้องต้นในส่วน